สบายดีป้าลุงพี่น้อง อยู่บัดนี้มาหลิ้นกับหลานนะพี่น้องเด้อ มาหลิ้นกับน้องเมฆ โอ้โห เมฆ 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 ฮู้เลยพี่น้อง บ่ได้ไห้เลย มาหลิ้นนำมันเอื้อยอ้นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันทำสวยพี่น้อง อ้นก็ว่าอยากสักอยู่พี่น้องเอ้ย ให้เฮือนให้ซานแล้วซะก่อนจึงสิตัด สิสัก จึงสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังกะ จึงสิสักคิ้วสักปากนำหลังพี่น้อง หวัดดีครับ หวัดดีครับ เมฆจันทรา เด็กชายเมฆจันทรา ก็สิไปอันนั้นแน่พี่น้อง ฝนยังตกอยู่ สิไปซื้อกับข้าว ฝนยังตกอยู่ แล้วแหละ ยังเก็บ แม่เพิ่นยังซัก จะเจิม บ่แม่นสักพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฮับประกันสักให้สองเทื่อเนาะ สักเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วชุดที่สองแหละเพิ่นสักให้ฟรีพี่น้อง บ่ได้เสียเงินพี่น้อง สักเทื่อที่หนึ่งแล้วแล้ว เพราะว่าเพิ่นฮับสักให้สองเทื่อ ย้านแบบสีมันจางบ่จั่งใดนี่แหละพี่น้อง คือเพิ่นมาสักให้ชุดนี้คือบ่ได้เสียเงิน เสียเทื่อเดียวแล้วคือแล้วเลยพี่น้อง อันนี้เพิ่นมาสักให้เฮาฟรี อันนี้พี่น้องเอ้ย มาเจิม คันสิว่าแล้วก็เจิมหั่นแหละพี่น้อง มาเจิมย้านสีมันบ่ละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แหม พี่น้อง น้องเมฆ ฮู้อยู่ได้อพี่น้องเอ้ย อยากให้พาเลาะพี่น้องเอ้ย เลาะนอนหากะตื่น อันเนี้ย หลวงจีนน้อยพี่น้องเอ้ย กล้องหน้าอ้นมันกะบ่อยากโฟกัสปานใดพี่น้องเอ้ย กล้องหลังละโฟกัสดีอยู่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งบรรยากาศทางในพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สาวอ้นเพิ่นมาอุ้มหลานถ่าพี่น้องเอ้ย
มาหลิ้นพี่น้อง ฝนตก บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง บ่ฮู้ว่าสิไปไส ก็เลยมารวมโตกันอยู่บ้านอ้นใหญ่พี่น้อง มันฝนตกเนาะ
เว้าบ่ได้เด้อพี่น้อง สีปาก
อันนี้หั่นเพิ่นบ่ได้เสียเงินเด้อพี่น้องเด้อ สักเทื่อหนึ่งแล้วคือจบเลย คือเพิ่นมาเจิมให้เฮาฟรีๆเนาะ น้าสาวเนาะ
แม่น มาเจิมฟรี รอบสองมาเจิม
คิ้วคือกัน สักเทื่อหนึ่งแล้วก็เพิ่นสักให้เทื่อที่สองคือบ่ได้เสียเงิน ปากคือกัน สักเสียแต่เทื่อทำอิด เทื่อที่สองแล้วเพิ่นมาเจิมให้เฮาฟรีๆ บ่ได้เสียเงินพี่น้องเอ้ย
มีแต่ข่อยแหละสิเสียครั้งแรกนี่นะ
เสียครั้งแรก ชุดที่สองก็บ่ได้เสียเงิน เจ้าก็
ฟรีบัดนี้นะ เพิ่นเฮ็ดให้ละ
แม่น
มันก็บ่ได้แพงพอพิลึกเนาะ
บ่ได้แพงได้ พอพังอยู่เพิ่น อันสาวเวียดนี่เพิ่นเว้านี่พี่น้องเอ้ย
สาวเวียด
สาวเวียด <laughs> สาวเล่ชื่อเพิ่นพี่น้อง โอ้ย หาวนอนละคนน้อยก็ หากะนอนตื่นกี้นี่ อยากนอนแล้ว
ย่านแต่อันนี้ เออ มันยังบ่ทันขาดทางโน้น
เฮากิ้วแล้วได้ล่ะ ให้พ่อเพิ่นมาแปลงให้ ก็อันฝนเซาจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย จะออกไปซื้อกับข้าวมาสู่กันกินพี่น้องเอ้ย จักสิไปซื้ออีสัง ปิ้งไก่หรือปิ้งปลานี่แหละมาสู่อันสร้างกิน
เออ ทางนี้ก็อยากกินข้าว
<laughs>
ทางนี้ก็ยังโป้อยากกินข้าว
อีหยังล่ะข้าวว่าเฮาอะ บ่ปิ้งไก่กับปิ้งปลาสองอย่างนี่แหละ สิไปซื้อค่ะ เบิ่งกินนำกันนี่แหละ ฮะ
ไก่ ไก่ ไก่
เออ ปิ้งไก่ตำบักหุ่งเนาะ
เอาปลา เออ
ตกลงเอาหยังกันแท้
เอาหยังกันแท้ตกลง ปลา ปลา
เออ เอาปลา <laughs> อันนี้ก็คืน
<laughs>
คืน
ไก่
อ้นก็ออกมาซื้อปิ้งไก่เซโนพี่น้อง หลังจากเอาน้องเมฆละมาสู่บ่าวเต้กินเนาะ กับอ้ายกาหน้าพี่น้อง สู่กันกินพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ตกเซา เซาตก ตกเซาอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นข่าวว่าพายุสิเข้าอันวันที่ 2 ฮอดวันที่ 5 ว่าสิเซาพี่น้อง เบิ่งแม่ค้าก็หน้าตางามเปิ้นเวิ้นพี่น้อง เคยซื้อฮ้านประจำกับบ่าวเต้พี่น้อง ฮ้านนี้แซ่บพี่น้อง ปิ้งไก่เพิ่นแซ่บหลาย ซื้อกินเป็นประจำเนาะกับบ่าวเต้พี่น้อง ซื้อปิ้งไก่ฮ้านนี้ อ้นก็ได้ทำการพากย์เอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีภาคทางเพิ่นเปิดเพลงบักดังๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาทำการพากย์เอาพี่น้อง ขี่รถมาคนเดียวพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นถ่าอยู่ห้อง แล้วเพิ่นเลิกเวียกมา ย่านเพิ่นอยากข้าว แม่ค้าใจดีขนาดพี่น้อง ให้เพิ่นสับตอนให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ สับตอนให้พร้อม แถมแจ่วให้พร้อมพี่น้อง หลังจากซื้อปิ้งไก่มาแล้ว อ้นก็สิมาตำหมากแตงเด้อพี่น้องเด้อ หมากแตงซื้อมาจากตลาดพี่น้อง จะทำการปอกกาบเลยพี่น้อง หมากแตงเฮาก็ปอกแล้วเรียบร้อย เฮาก็สิมาผักเด้อพี่น้องเด้อ เสียงน้องก็ขอโทษหลายๆ พี่น้องเอ้ย เสียงอ่านฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ย อ้นก็แข่งฝนไปซื้อปิ้งไก่ สิตำพี่น้อง ตำหมากแตงปิ้งไก่เนาะ ตำบักแตงบ่ได้กินเหิงแล้วพี่น้องเอ้ย คิดอยากอยู่พี่น้อง นี่อ้นก็สิมาตำ หลังจากผักหมากแตงแล้วพี่น้องเอ้ย มาทำการตำ ตำหมากแตงกินกับปิ้งไก่ ใส่หมากเผ็ดลง กระเทียมลงเด้อพี่น้องเด้อ ตำมันพี่น้อง เอาหมากแตงลงพี่น้อง บัดนี้ตำแล้วก็สิอันน่ะ แบ่งเมือให้อันอ้ายกะนากินนำพี่น้อง เอื่อยอ้น เพราะว่าอันเลิกงานมาก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หมากนาวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมากนาวลงไป ขั้นต่อไปก็เป็นหมากเล่น ใส่หมากเล่นลงไป ต่อไปก็เป็นปลาแดก มีคันกดหา คันกดสาวน้อยเด้ ใส่หมากนาว ย่านมันบ่ส้มพี่น้อง ซิมเบิ่ง จางเฮาก็ตื่มปลาแดกพี่น้อง จางหน่อยนึงพี่น้อง หนาวพี่น้อง สั่นอยู่ นี่ก็แล้วแล้วพี่น้อง ตำหมากแตงเฮากะแจ่วบองคือเก่าพี่น้อง ปลาส้มยังก็เอามากินคือเก่า แซ่บคือเก่า ปิ้งไก่พี่น้อง มา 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 กินนำกันเมิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง ส่วนโตนี้ก็กวบไว้อยู่นี่พี่น้อง สิแบ่งไปให้เอื้อยอ้นกับอ้ายกะนาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้อ้นก็สิได้ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซพี่น้อง ลาไปก่อนคลิปนี้ บ๊ายบาย เมิดสุผู้สุคนเด้อจ้า